สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตร10หน่วยบนกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะลงให้ทั้งหมด3สูตรนะครับเป็นสูตรเก่า2สูตร จากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้นะครับก็เป็น10หน่วยบน2ตัวนะครับเดินมาทั้งหมด30งวดนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ เราให้ไว้ที่0กับ7นะครับ7กับ0นะครับ ซึ่งผลรางวัล3ตัวบนออก703นะครับ0ก็มาในตำแหน่งหลัก10นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับ ก็จะเป็น10หน่วยบน4ตัวนะครับ ซึ่งจากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้เราให้ไว้ที่7013นะครับ นี่นะครับ7013ผลรางวัลออก703นะครับก็มาครบ110หน่วยบนเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมีอีกหนึ่งสูตรให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณากันอีกนะครับเพื่อจับประกบกันนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับทั้งสองสูตรนี้เราชนกันที่0กับ7นะครับผมก็ให้วิ่งที่0กับ7นะครับเน้นที่เลข7นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ถูกรางวัลกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อัดในคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าขี้เกียจเขียนนะครับ มันเยอะนะครับข้อมูลมันเยอะก็ กลัวเพื่อนๆจะ ดูกันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ลงโปรแกรมให้เลยนะครับก็จะเห็นชัดนะครับ เรามาดูสูตรที่3กันนะครับ สูตรที่3นะครับเดินทางมาทั้งหมด50งวดนะครับ51งวดทั้งหมดนะครับ งวดล่าสุดนะครับ ได้9013นะครับ ก็มาครบ10หน่วยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดวันที่1นะครับ งวดวันที่1ตุลาคมนะครับสูตรนี้ได้2346นะครับ2346มายังไงนะครับเราก็ไปดูวิธีคิดพร้อมกันนะครับ สูตรที่1นะครับจะเป็นสูตร10หน่วยบน2ตัวนะครับ ใช้หลักแสน3ครั้งนะครับ บวกได้หลักร้อยบน1ครั้งนะครับบวกได้หลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกได้หลักหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับและบวกได้หลัก หน่วยท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวกได้หลักร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับและบวกได้หลัก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง บวกได้หลักหน่วยท้ายครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ1ครั้งบวก4คงที่นะครับไปเด่นตัวที่1นะครับและบวกเพิ่มไปอีก3นะครับไปเด่นตัวที่2เราก็จะได้9บวก9บวก9เป็น27นะครับ27บวก7เป็น34 34บวก5เป็น39 39บวก1เป็น40 40บวก1เป็น41นะครับ41บวก1เป็น42 42บวก4เป็น46 46บวก4เป็น50 50บวก3เป็น53 53บวก3เป็น56 56บวก2เป็น58นะครับ58บวก4คงที่นะครับ ได้62เด่นตัวที่1ก็คือเลข2นะครับระบบเพิ่มไปอีก3นะครับเป็น5เราก็ได้เลขวิ่งบนมา10หน่วยนะครับคือ2กับ5นะครับ สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับมาเราลุ้นพร้อมกันนะครับในงวดวันที่1ตุลาคม2565นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสูตรที่2พร้อมกันนะครับ สูตรที่2นะครับเราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10ล่าง1ครั้ง บวกด้วยหลัก ร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับ10หน้าครั้งที่1 1ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับ และบวกเพิ่มแต้ม ไปอีก3นะครับไปเด่นตัวที่2และบวกเพิ่มอีก1ไปเด่นตัวที่3นะครับและบวกเพิ่มไปอีก2ไปเด่นตัวที่4นะครับ จากสูตรนะครับเราก็จะได้9บวก7เป็น16นะครับ16บวก9เป็น25 25บวก7เป็น32 32บวก3เป็น35นะครับ นำเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลข5นะครับมาเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับ และบวกเพิ่มไปอีก3นะครับเป็นเด่นตัวที่2ก็คือ8นะครับ8บวกอีก1เป็น9 9บวกอีก2เป็น11ใช้1นะครับ เราก็ได้เลขมา10หน่วยบนนะครับ4ตัวนะครับคือ5 8 9 1นะครับ เรามาดูวิธีคิดสูตรที่3กันต่อเลยนะครับ สูตรที่3นะครับเราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่น2ครั้ง บวกด้วยหลักพัน1ครั้งนะครับเราบวกด้วยหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับเราบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก1คงที่นะครับไปเด่นตัวที่1และบวกอีก1นะครับไปเด่นตัวที่2บวกเพิ่มไปอีก1ไปเด่นตัวที่3นะครับแล้วบวกเพิ่มไปอีก2นะครับไปเด่นตัวที่4 เราก็จะได้9บวก4เป็น13นะครับ13บวก4เป็น17 17บวก3เป็น20 20บวก3เป็น23 23บวก5เป็น28 28บวก3เป็น31นะครับ31บวก1คงที่นะครับได้32นำเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลข2นะครับ เราก็ได้2บวก1เป็น3นะครับ3บวก1เป็น4และ4บวก2เป็น6นะครับ นี่คือที่มาของ10หน่วยบนนะครับสูตรที่3 2 3 4 6นะครับ ทั้งสองสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับก็นำมาประกบกันเลยนะครับ ก็จะได้5 2 5 3 5 4 5 6นะครับ นี่นะครับเราก็จับคู่กันนะครับก็จะได้5 2 5 3 5 4 5 6นะครับ8 2 8 3 8 4 8 6 9 2 9 3 9 4 9 6นะครับและ1 2 1 3 1 4 1 6นะครับ ถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับเราก็เน้นไปที่5กับ2นะครับก็จะมี5 2 5 3 5 4 5 6นะครับ8 2 9 2และ1 2นะครับ ส่วนเลข7นะครับถ้ามาก็น่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับสูตร10หน่วยบนนะครับระยะยาวนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับการอัดในคอมพิวเตอร์นะครับก็ คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนะครับว่าอยากให้ทำแบบนี้ต่อหรือว่าจะให้เขียนสดนะครับ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมีนะครับก็เลยต้องมาอัดในคอมนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ